นี่ไงนี่ไง เอาดิ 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 เออ เอาดิ เออสามพลังสามประสานนะน้อง โอ้โห ดูดิ stun รัวๆโอ้โหโอ้โห stun รัวๆเลยพี่น้อง แล้วก็ ulti นี่เห็นไหมไหมซูมซูมซูม ปัง โอ้โห first blood ไอ้น้อง โอ้โห โอ้เอาเรื่องว่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะพบกับผม pinkyjung Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่น Dota อีกเช่นเคยนะครับเป็น อี พี ที่เอ่อสิบแปด เอ้ยไม่ใช่ดิสิบเก้านะครับอืมกับตัว sniper นะครับจำจำชื่อไม่ได้นะครับว่า sniper มันชื่อว่าอะไรนะครับแต่เรียกเรียกแต่ว่า sniper นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็กลับมาที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับหอพักที่มหาลัยนะครับมันก็จะรกๆหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับโอเค let's go Nope. โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับกับตัว Sniper นะครับเออสำหรับไอเทมนะครับของตัวนี้เราจะออกเป็นอ่ารองเท้าเอ้ยไม่ใช่รองเท้าดิไอหน้ากากลาซอนะครับหน้ากากเลเซอร์ดิเออมันชื่อว่าเลเซอร์นะครับตัวนั้นอ่ะแล้วเราก็จะซื้อเป็นกิ่งไม้นะครับซึ่งแล้วเราก็เป็นกัดต้นไม้แล้วก็เลือดนะครับโอเคแล้วก็เอาเงินเราเหลือห้าสิบบาทป่ะเราจะซื้อ mana ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยใช้ skill นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะไปเลนกลางนะเพราะว่าตัวนี้มันเก็บเงินยากนะครับถ้าอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเดิมทีมันมี damage ต้นเกมเนี่ยมันเบามากเลยนะครับตัวนี้มัน last creep ยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปเลนกลางดีกว่ามันจะทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคก็ขอแนะนำ skill ก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้มี skill อะไรกันบ้างนะครับโอเคสำหรับ skill หนึ่งนะครับเป็นการยิงปืนขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ระเบิดมันจะลูกกระสุนที่ยิงขึ้นไปเนี่ยมันจะแตกเป็นระเบิดนะครับในพื้นที่ที่เราวางไว้นะครับศัตรูที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะได้รับ damage นะครับลดเลือดลงไปนิดๆนิดๆนิดๆลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับแล้วก็ทำการ slow ศัตรูด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่า skill นี้เนี่ยสร้างสร้าง damage ต่อป้อมหรือเปล่านะครับในเกม HoN เนี่ยมันสร้าง damage กับป้อมนะครับส่วน skill สองนะครับเป็นการโจมตีแบบติด stun นะครับ mini stun เนี่ยเออเหมือน Monkey King Bar นะครับอันเดียวกันกับ Monkey King Bar เลยนะครับแต่ว่าโอกาสติดเนี่ยมัน มันมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่า Monkey King Bar มันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดอกที่มันติด stun นะครับมันจะได้รับ damage อ่าพิเศษนะครับก็คือ สิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับก็คือมันตีแรงขึ้นนะครับในในดอกที่มันติด stun เนี่ยส่วน skill สามนะครับเป็นการเพิ่มระยะในการยิงนะครับมากสุดก็คือยิงนอกป้อมได้เลยนะครับเราก็จะอัพ skill สามนำนะครับเพราะว่า skill สามให้ระยะในการโจมตีนะครับโอเคส่วน skill ulti นะครับเป็นการอ่าซูมศัตรูนะครับซูมยิงศัตรูจากระยะไกลนะครับไกลมากๆเลยนะครับเออทำให้เราสามารถที่จะ last shot เก็บผลงานได้นั่นเองนะครับเนื่องจากเรามีระยะในการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับเราสามารถกดศัตรูได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมี skill ให้ใช้นะครับแต่ว่าเราสามารถกดด้วยระยะการโจมตีนั่นเองครับนะโอเคครับผมตอนนี้เราเงินเราก็ หนึ่งพัน เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเราจะซื้อเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับเราจะไม่ซื้อเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับเพราะว่ามันต้องการความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็อ่า mana ด้วยนะครับรองเท้าเนี่ยมันได้ mana นะครับสำหรับคีย์ลัด skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยตัว R นะครับแล้วก็ skill ulti ตัว T นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยใช้นะเอาจริงๆทั้งเกมผมแทบจะไม่ใช้เลยนะครับนอกจากการที่เราโดนบุกบ้านนะครับผมจะใช้ skill หนึ่งเข้าไปนะครับ มันจะช่วยให้ศัตรูเนี่ยมันร่นถอยนะครับ มันจะไม่กล้าเข้าเรากับเรานะครับ เพราะว่ามัน slow ศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็รับ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นคอมเนี่ยมันจะวิ่งหนีเรานะครับเออสำหรับตัวนี้ผมชอบ
Okay.
passive มันมากกว่านะครับ passive skill หนึ่งเออ skill สอง skill สามเนี่ยมันมันดีนะผมเพราะว่ามันดีนะครับ เพราะหลังจากมันให้ระยะการโจมตีนะครับ แล้วก็ทำให้การโจมตีมันแรงขึ้น แล้วก็ติด mini stun ด้วยนะครับเออตอนนี้เราก็เวลหกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางนิ้วไว้เลยครับตัว T เนี่ยวางไว้เลยนะครับเออเราจะได้เปรียบตัวนี้ตรงที่ระยะการโจมตีนะครับ แต่ว่าเราจะเสียเปรียบตรงที่ skill ของมันแรงกว่าเรานะครับ เราจะโดนมันกดเลนนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่มี mana เนี่ยก็คือเราจะกดเลนมันได้นะครับ ตอนนี้เงินเราก็หกร้อยนะครับโอเค เราก็จะซื้อเป็น อ่า มา นี่ ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมครบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รองเท้ามานะครับเราโอเค เฮ้ย เราได้ wind walk ก่อนเฮ้ย เราก็จะไปเลนเลนบนนะครับ ตอนนี้เราจะเติมเลนบน ดูดิ เลนบน เฮ้ย ตัวนี้โอ้สเตย์เฮ้ยเดี๋ยวก็จะมาดักตรงนี้เลยครับ ดักตรงนี้ ดักตรงนี้ ดักตรงนี้เออดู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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ยวิ่งช้าจริงว่ะเราไม่มีเกิบนะครับ เออ เราไม่มีเกิบว่ะโอ้ทำไงดีเนี่ย เราก็จะมาดูดิว่ามันจะกลับบ้านไหม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่กลับอ่ะ มันกลับว่ะโอ้แย่จริง ตอนนี้เพื่อนเราโดนเล่นแล้วว่ะ ตอนนี้เราก็มาดู rune นะเออ มาดู rune ก็โอ้โห ได้แจ็คล่างว่ะ เฮ้ย ดูดูดิตัวใดเฮ้ย obsidian obsidian เฮ้ยไม่ไม่มันจะซุ่มหลังมันซุ่มหลังมัน มันกลับบ้านหรือยังวะเนี่ย ถ้ามันไม่กลับนี่คือสตาร์ขาดนะน้องบอกเลย นี่ไงนี่ไง เอาดิ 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 เออ เอาดิ เออสามพลังสามประสานนะน้อง โอ้โห ดูเลย stun รัวๆโอ้โหโอ้โห stun รัวๆเลยพี่น้อง แล้วก็ ulti นี่เห็นไหมไหมซูมซูมซูม ปังโอ้โห first blood ไอ้น้อง โอ้โหโอ้เอาเรื่องว่ะ สนุกเว้ยมีตัวเติม mana ให้เราด้วยเห็นไหมตัวนี้มันสามารถ heal mana ได้นะครับเห็นไหม mana ผมก็เลยไม่ลดนะครับเห็นไหมเนี่ย mana เต็มปีเลยโอ้ยสี่ร้อยสี่สิบสองเหมือนเดิมเออว่าตอนนี้เราก็ต้องถอยก่อนเพราะว่า creep ในตีเราอ่าการ deny creep ตัวเองทิ้งนะครับ เป็นการตัดเวลนะครับเออเป็นการตัดเวลคู่ต่อสู้นะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย นอกจากจะไม่ได้เงินแล้วนะครับ ยังอ่าได้เวลน้อยนะครับ ได้ได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนะครับโอเคโอเคครับหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วเจ็ดร้อยเนี่ยเราก็ซื้อเป็นชิ้นนี้ครับซึ่งเราก็จะขึ้นเป็นอันนี้โอเค
Okay.
เพื่อที่จะขึ้นเป็นแหวนสีเขียวนะครับ เราต้องพยายามออกกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้เงินได้เวลได้อะไรต่างๆนะเฮ้ยเอาดิเอาดิ ไม่ต้องกลัวมันหนีเพื่อนกูมีซูมว่ะ ดีเอาดิเออซูมซูมซูม เลือดเท่าไหร่สองร้อยตายตาย first blood ไอ้น้องโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเราจะมาดันป้อมบนดีกว่าเว้ยเฮ้ยเราก็อัพ skill สองกับ skill สามนำนะครับอย่างที่ผมบอกว่า skill หนึ่งไม่ต้องสนใจมันเออไร้ประโยชน์นะครับดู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 เราตีป้อมเห็นไหมระยะการตีมันอยู่นอกป้อมนะครับตอนนี้เพราะว่ามันเวลสี่แล้วครับเห็นไหมอัพจำเนี่ยตอนนี้เงินเราก็เจ็ดร้อยนะครับเราก็จะซื้อเป็นยาชานะครับเราจะออกเป็นยาชาเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้มันนะครับ อ่าหรือว่าบางคนนะครับอาจจะเล่นเฮ้ยตัวนี้ดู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  ซูมนี่เห็นไหม combo กับเพื่อนตายตายโอ้โห first blood ไอ้น้องบอกแล้ว เมื่อกี้นี่สาเหตุที่ผมซูมนะเพราะว่าอ่า skill กลมๆของไอ้ตัวนั้นให้มันทิ้งไว้นะครับอืมเวลามันปล่อยไปปุ๊บเราก็ซูมเลยเพราะว่าผมเคยเล่นตัวนั้นอยู่มันแรงนะไอ้ skill พลังคลื่นเต่าเนี่ยเออพลังคลื่นเต่าเมื่อกี้เนี่ยแรงนะเดี๋ยวอัพ skill ตัวนี้เราเต็มเรียบร้อยนะครับ skill เนี่ยเออสาเหตุที่ผมออกเป็นยาฉะนะเพราะว่า ถ้ามันมีความเร็วในการโจมตีมากนะครับ โอกาสที่มันจะตีติด stun มันก็เยอะนะครับ เพราะว่ามันตีเร็วนั่นเองครับเออนะตัวนี้ก็ต้นเกมจะเก็บเงินยากมากๆเลยนะครับอืมแต่ว่า late game มาเนี่ยหาเงินสบาย ตอนนี้แล้วก็ระยะยิงของป้อมเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรายืนอยู่ระยะยิงเห็นไหมป้อมไม่สามารถตีเราได้นะครับเออแต่ว่า creep ไปวิ่งมาตีเราไอ้แม่ย้อย เอาจริงๆนะครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกเป็นยาฉะก่อนนะครับเออจริงๆเนี่ยมันควรจะออกเป็นอ่าหน้ากากดูดเลือดก่อนนะครับหน้ากากดูดเลือดตัวนี้นะครับเออสำหรับคนที่จะเล่นแบบ safe safe ยืนเลนนานๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับแนะนำเพราะว่าเป็นไอเทมของมันนะเออตัวนี้แล้วก็
Okay.
จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับบอทหรือว่าคนจะนิยมออกเป็นชิ้นแรกนะครับเพราะว่ามันอ่าให้พลังโจมตีความเร็วโจมตีแล้วก็สามารถ wind walk หนีคู่ต่อสู้ได้นะครับโอเค แต่ว่าผมก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับเออนี่ผมจะออกเป็นยาชะว่ะโอ้โหสุดยอดไปเลย wind walk เนี่ยมันเก็บเงินยากนะครับถ้าเราสมมติว่าเราตายระหว่างเก็บเงินเนี่ยมันก็จะไม่ได้สักทีนะครับเอ้ยตัวนี้ตัวนี้เอาดิดูดูดูโอ้โหยิงธรรมดาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมึงมึงกลับใช่ไหมมึงไม่กลับใช่ไหมซูมแม่งเลยดูเลือดเท่าไหร่ตายไหมตายโอ้ไม่ตายวะโอ้โหเกือบไปแล้วมึงเกือบชะตาขาดเลยน้องบอกเลยเออแล้วก็เคล็ดลับนะครับในการเอ่อเล่นกับนี้นะครับ ถ้าเรายืนอยู่ในที่ต่ำนะครับ ยิงขึ้นไปบนที่สูงก็คือเนินตรงนี้เนี่ยมันจะยิง miss นะครับก็คือยิงพลาดนะครับ ยิงพลาดสลับกับยิงถูกหนึ่งครั้งนะครับโอเค นี่คือเคล็ดลับนะครับง่ายๆเฮ้ยเอานี่นี่เฮ้ยซูมซูมอย่างนี้ต้องตายเลือดร้อยเจ็ดสิบสองเอ็กช็อตโอ้โหบอกเลยน้องอัตราความแม่นยำนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะเออผมไม่ออก skill หนึ่งอยู่แล้วนะเออผมไม่ชอบ skill หนึ่งว่ะผมชอบตีสดไงเออ skill หนึ่งมันเหยไงดูดูดูระยะการยิงป้อมแม่งโกงจัดดูดิป้อมแบบเลือดลดฟรีๆเลยนะเนี่ยโอ้โหเราได้ป้อมแบบชิวๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรตีเยอะกว่านี้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะ deny ทิ้งนะครับเฮ้ยดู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 มึงดูดกูดิดูดกูดิดูดกูดิดีสวยดูดกูไปหามึงทำไมจ๊ะตายซูมโอ้โหยังไม่ได้ยังซูมไม่สำเร็จเลยอ่ะตายก่อนแล้วอ่ะพี่น้องโอ้โหแค่ไหนทำใจเธอดูเอ้าผมว่าจะไปเก็บ regeneration เราไม่เก็บดีกว่า mana เต็มแล้วตอนนี้เออเฮ้ยซูมโอ้โหซูมซูมแรงกว่าเดิมนะตอนนี้ดูดูดิเท่าไหร่ damage วะห้าร้อยโอ้โหห้าร้อยห้า damage วะโอ้โหแรงจัดนะเนี่ยระยะก็เท่าเดิมไม่ระยะเพิ่มขึ้นนี่หว่าตอนแรกละสองพันแรงนะครับตอนนี้คือสองพันห้านะครับแล้วขั้นสุดท้ายก็จะเป็นสามพันโอเคนะครับทั้งความแรงทั้งระยะทางนะครับเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเฮ้ยตอนนี้เงินเราก็พันสองแล้วเราก็ซื้อไอเทมเป็นยาฉะนะครับโอเคสาเหตุที่เราออกยาฉะเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาเป็นขั้นต่อไปนะครับ ก็คือขวานแยกร่างนะครับเออแต่ไม่รู้ว่าผมจะออกหรือเปล่านะขวานแยกร่างเนี่ยผมไม่ชอบอะไรที่มันกดแยกร่างออกมามันบังคับยากนะครับหลายๆตัวเนี่ยผมไม่ชอบเท่าไหร่วะอาจจะออกเป็นขี้นะครับเป็นดูดเลือดนะครับดูดเลือดก็แรงนะดูดเลือดเนี่ยทำให้เรายืนเดินได้นานแล้วก็มี damage โจมตีแรงด้วย หรือจะออกเป็นเจาะเกราะนี่เจาะเกราะนี่บอกเลย หัวแตกอะยิงยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะเออเราไม่ควรให้ตัวนี้เข้าใกล้นะครับเพราะว่ามันดูดเลือดได้นะตัวนี้เอาดิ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 ซูมซูมเข้าไหมเลือดสามร้อยว่ะตายไหมเนี่ยตายโอ้โหเว้ยสุดๆวู้ชิวๆอ่ะตัวนี้สุดนะพี่น้องบอกเลยไปเล่นดูนะสนุกนะตัวเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ก็มีเออนะหรือจะเอาไปดูเลือดว่าดูเลือดก็ดีนะครับสามารถยืนเรียนได้นานเออไม่ต้องกลับบ้านเลยเพราะว่าเพื่อนเราก็สามารถ heal mana ให้เราได้ หรือจะออกเป็นเจาะเกราะแบบตีไม่กี่ทีเฮ้ยซูมซูมซูมอย่างนี้ต้องซูมเดินมาซูมไม่เฉยเลย ตายครับวิ่งไปไหนก็ตายนะครับเออระยะถ้ามันสมมติว่ามันได้ล็อกเป้าแล้วเนี่ยก็คือจะหนีไปไหนก็คือตายนะครับมันจะไล่ไปจนจนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับเออตอนนี้เงินเรา สองพันว่ะสองพัน แบบของก็เท่านั้นน่ะเออถ้าเราออก butterfly มานะครับจะยิงแบบถี่มากตึ๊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 กโอ้โหเฮ้ยเราจะออก butterfly มาผมไม่เคยออก butterfly นะแต่ว่าเคยเอาตัวอื่นไปไปออกอยู่นะยิงแบบถี่มากเลยนะครับถ้า sniper ออกมานี่โอ้โหความเร็วโจมตีนี่ไม่อยากจะพูดเลยผมจะออกจอกอดีกว่าว่ะคิดตัดสินใจแล้วจอกอดีกว่าจอกอดีกว่าเออจอกอจะทำให้เรา อ่ายิงแรงสุดๆเลยเฮ้ยดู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 นี่โอ้โหดูดิยิงสามนัดนะเนี่ยโอ้ถ้ามีจอกอนะเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยดูมึงจะดูดกูละลูกดูดกูละลูกเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห ดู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  มึงโอ้หนีกูทำไมวะ ดูดูซุ่มป่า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 ดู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 โอ้โหกดทำไมกดทำไมกดน้อง กดทำไมจ้าลูกกดทำไมจ้าลูกตายไอ้น้องตายตายยิงฟรียิงฟรียิงฟรีสปอร์ตโอ้โหยังไม่ได้ซูมอะไรเลยในนะลูกเฮ้ยเล่นบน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  แล้วก็อัพเป็นอันนี้นะครับมันจะเพิ่มความความแรงในการโจมตีให้เรานะครับมันจะเพิ่ม stack อันนี้เออ stack พวกกระโปรงกากเออเฮ้ยเล่นบนแตกแน่นอนตัวไหนก็แตกนะครับเพราะว่ามันอยู่นอกระยะการยิงของเรานะครับถ้ามันจะมาโจมตีเรามันก็ต้องวิ่งเข้ามาหาเรานะครับโอเค ดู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  เอาดิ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 ซูมโอ้โหไม่ตายเนี่ยเลือดสามร้อยเนี่ยตายไหมตายโอ้ยไม่ตายวะโอ้ตายเออซุดซุดทำดีลูกลูกพ่อโอ้โห สุดๆไปเลยว่ะพี่น้องโคตรมันอ่ะเป็นการ combo ที่ดีนะเนี่ยโอ้โห combo ในฝันว่ะตอนนี้เราก็เก็บเงินอีกห้าร้อยนะครับเพื่อที่จะออกเป็นค้อนปอนอีกอันหนึ่งนะครับเออตอนนี้เราได้เป็นยาฉะนะโอเคเราก็ต้องกลับไปเอาก่อนนะครับตอนนี้เรายังไม่มีของอะไรเลยนะครับเราได้แค่ไอ้แหวนสีเขียวนะครับแล้วก็ดาบอันนี้มานะครับไอเทมก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าวัดกับทาสิกนะครับมันจะได้เปรียบเรื่องระยะการยิงอย่างที่บอกนะครับเอ่อถ้าซุ่มป่านี่คือทาสิกนี่ไม่รอดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเข้าใกล้ตัวเนี่ยคือ sniper ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ sniper เนี่ยแพ้ระยะการโจมตีที่ถึงตัวนะครับถ้าถึงตัวเมื่อไหร่ sniper นี่ชิบหายเลยที่ตอนนี้เงินเราก็พันหกเรียบร้อยพันเจ็ดเรียบร้อยนะครับเราซื้อเป็นชิ้นนี้ถึงเราก็เก็บเงินอีกเก้าร้อยนะครับอีกแปดร้อยดิเราก็จะได้เป็นเจาะเกาะครับหรือวิ่งกลับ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 โอ้โหเยอะเยอะเยอะ creep ไล่กูแล้วไอ้สัตว์ตอนนี้เราก็จะมาผจญเลนกลางนะครับแล้วหลังจากที่เราวิ่งหนี creep เออกองทัพ creep นั่นเราก็จะมาผจญเลนกลางเราก็จะมาซุยป้อมมันตอนนี้เรามีตัวยืนให้เราสองตัวว่ะแล้วก็สบายๆหน่อยนะแล้วก็รอ last shot เท่านั้นนะไม่มีอะไรมากดูดิดูดิดูดิมาแล้ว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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ตายน้อง เลือดสามร้อยไม่ตายแล้วเนี่ย ตายดิโอ้โหรออะไรล่ะน้องโอ้โหแตกไปดิโอ้บอกเลยมันเฟี้ยวนะตัวนี้นะดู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 ดิเฮ้ยตอนนี้เงินเราถึงแล้วว่ะเจาะเกราะโอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โหบอกเลยโอ้โหถ้าเราได้เป็นใน Wind Walk มาอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยกองโจรชัดๆเลยนะครับซุ่มยิงหน่วยซุ่มยิงของจริงในตานี้นะครับไอฮีโร่ที่สามารถเอาชนะเราได้นะครับอืม ถ้ามันเกิดนะ ยกเว้นในกรณีที่มันเกิดนะครับ ก็คือ Mortrade นะครับ Mortrade ตัวนี้เนี่ยเนี่ย Phantom Assassin ครับ Mortrade เนี่ยมันสามารถเข้าถึงตัวเราได้แบบง่ายดายนะครับแล้วแถมมี slow ด้วยเราไม่สามารถสู้มันได้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสู้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนเปิด fight ก็ตามนะครับเราก็ไม่สามารถสู้ได้ถ้ามันเห็นเรานะมันก็จะโยนมีดสั้นมาใส่เราแล้วมันก็ teleport มาหาเรานะครับดูดิโอ้โหเจาะเกาะเจาะเกาะพงาดโอ้โหยิง creep ยิง creep สองทีถ้าเรามีคีมี Wind Walk นี่บอกเลยโอ้ยสุดๆเลนกลางเราโดนผจญมาตอนนี้ว่ะ เฮ้ยลาซอมันวันตีนว่ะเฮ้ยเอามาหน่อย เอาดิเอาดิโอ้โหดูดิดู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 โอ้โหเอ้ย เป็นการ combo ที่ดีนะครับกับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี stun นะครับ stun นานด้วยนะ stun กี่วิประมาณสองวิสามวินี่แหละโคตรนานเลยนะครับ ดูดูดูสองตัวป่ะดูยิงมอเทสยิงมอเทสยิงมอเทส ตาย ซูมดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย กับตัวคุณตายโอ้มอเทสก็มอเทสเถอะวะสองลุมหนึ่งก็ตายเหมือนกันไอ้น้องแต่ว่าของเรานำแล้วมอเทสไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับเพราะว่ามอเทสจะตีเราไม่เข้าแล้วตอนนี้มันไม่มีของเลยมันมีแค่หน้ากากดูดเลือดอันเดียวนะครับ ดูดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้ซูมซูมซูมอ้าวสุดบักโพดอเอ้ยหามึงเอ้ยเนาะ กูอุตส่าห์ยิงด้วยน้ำพักน้ำแรงกูผมรู้สึกว่าถ้าเราออกแยกล่างมานะครับล่างแยกจะได้เจาะเกาะด้วยหรือเปล่านี่แหละดูดิเอาดิเอาดิเอาดิวัดกันเลยไหมน้องวัดกันเลยไหมน้องซูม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 โอ้โหเป็นไงเราซูมทันเมื่อกี้เนี่ยมันเข้ามุมมืดไม่ทันกันตายครับไม่ต้องไม่ต้องไปหันไปมองอ่ะเออ อัตโนมัติครับโอ้สุดยอดบอกแล้วตัวนี้มันชิวๆเอาเอาเอามีคนมาแจกว่ะเอาดิเอาดิโอ้โหเรายิงเห็นไหมเรายิงที่ต่ำนะครับเราจะ miss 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 เนี่ย เอาดิโอ้โหลากกูเข้ามาหาก็ตายดิรออะไรล่ะโอ้โหเงินสามพันเจ็ดเลยพี่น้องคิดดูเอาอ่ะเออสุดๆแค่ไหนอ่ะพี่น้องโอ้ไม่รู้จะออกอะไรแล้วตอนนี้ เราถอยดีกว่าเรายังไม่อยากจบบ้านตอนนี้เราจะมาเลนบนดูดิไอตัวนี้มันจะอยากยอมกิน เฮ้ยติด stun อะไรเออเป็นไงยิงติด stun ก็ไม่สามารถขึ้น warp ได้สิลูกเฮ้ย warp ทรงซูมได้โอ้โหไกลขนาดนี้เลยเหรอสามร้อยตายไหมตายโอ้โห สามร้อยก็ไม่รอดจากขนมนะถ้าเราออกดาบทองมาเนี่ยเป็นยังไงวะเนี่ยไม่อยากคิดเลยว่ะแต่ดีสุดผมแนะนำเป็นคลีนะคลีจะดีสุดนะครับในตอนนี้เพราะว่ามันมีเจาะเกาะแล้วยิ่งมีคลีขึ้นมานี่คือยิงดอกสองดอกแตกนะบอกเลยแต่ butterfly ก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ถ้าเทียบถ้าถามผมนะผมออกเป็นคลีดีกว่านะแต่ อี พี นี้ผมอยากลองว่ะว่า butterfly มันจะพิวแค่ไหน พิวไว้ในสายน้ำตัวนี้นะ butterfly เออขายก่อนไอเทมขี้กากนี่ซื้อมาทำไมโอ้ไรสาระนะเฮ้ยตอนนี้มี regeneration ว่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อเป็นไอเทมอ่าที่จะออกเป็น butterfly ไว้ก่อนครับไทแมนนะครับไทแมนก็เป็นตัวนี้นะครับไทแมน evolution แล้วก็เก็บเงินอีกห้าร้อยครับแล้วซื้อเป็นคุยนะครับคุยหรือเปล่าวะคุยหรือปีวะไอเก้าร้อยไออะไรสักอย่างแหละดูดิดูดิถ้ามันจบได้ก็จะจบนะครับตอนนี้ถ้าจบไม่ได้ก็ไม่ต้องจบนะแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือจบได้แน่นอนนะครับแต่ผมไม่อยากจบเฉยๆผมอยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่า butterfly เฮ้ยเฮ้ยมันทำเพื่อนกูอ่ะมึงทำเพื่อนกูเจ็บปวดมึงต้องเจ็บปวดกว่ากูหลายเท่าเอาดิเอาดิยิงสดโอ้โหเฮ้ยสุดไอ้หน้าโง่เอาดิดูดกูเข้าไปทำไมอ่ะดูดเข้าไปทำไมอ่ะดูดเข้าไปทำไมอ่ะโอ้โหเฮ้ยคลิปตีตายได้ไงวะเดี๋ยวโอ้ ดูดูโอ้โหยิงสามสี่โอ้โหสี่นัดตายโอ้โหนอกระยะป้อมไม่พอยังยิงแรงโอ้โหดิมึงกดกูใช่ไหมต้นเกมมึงกดกูใช่ไหมกดกูใช่ไหมโอ้โหวินวอล์กหนีแล้ว โอ้โหเอาดิไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นเออตอนนี้มันไล่ฆ่าเราว่ะเราสู้ไม่ได้นะตัวเนี้ยบอกเลย late game มาเนี่ยเอาดิเอาดิเฮ้ยตอนนี้เงินเราถึงแล้วว่ะเงินเราถึงแล้วก็ซื้อมาชิ้นนี้ครับตึงสวยเราก็กลับบ้านก่อนดีกว่าเราจะลองไอเทมไงผมอยากลองไอเทมว่าว่าไอเทมมันจะพลิ้วไหวเหนือสายน้ำแค่ไหนโอเคครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยโอ้โห สุดๆว่ะมา เฮ้ยเราก็ซื้อว่าก่อนนะหนึ่งเออแล้วก็จะมาเลนกลางครับตอนนี้ดูดิ damage ของเราตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับอืม AGI แปดสิบโอ้โหเอ้ย AGI แปดสิบมันจะยิงเร็วแค่ไหนวะเนี่ยผมจินตนาการไม่ออกเลยว่ะ butterfly นี่เป็นไอเทมที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีมากที่สุดแล้วหรือเปล่านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเออแล้วก็มีโอกาสหลบหลีกศัตรูนะครับก็คือศัตรูจะโจมตีเราพลาดนะครับ บ่อยอาสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเออเฮ้ยเอาดิดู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 โอ้โหโอ้โหตีเร็วจัดโอ้โหเอาดิตายโอ้โหเอ้ยบอกแล้วซุปก็ยังรัดไม่ทันนะคิดดูคิดดูครับโหแค่ไหนเฮ้ยเฮ้ยวันตีแล้วลูกเอาหายไปไหนแล้ว ตายโอ้โหเข้ามืดก็ไม่รอดพนมบอกแล้วถ้าออกมาสามชิ้นนี่มันก๊อตก๊อตจริงๆก๊อตจริงๆโอ้ยถอด butterfly ทิ้งก็ได้นะครับออกเป็นขี้มาเนี่ยบรรลัยเลยนะตอนนี้มันตายสี่ตัวแบบโอ้โห บอกแล้วเสียเปรียบกูน้องดันป้อมเลยดีกว่าว่ะรีบจบรีบจบเอาดิถ้าเกิดทันก็มาดิถ้าเกิดทันก็มาดิโอ้โห ยิงป้อมแบบเร็วจัดดูดิโอ้โหลบเกาะสุดๆเฮ้ยตัวนี้มันวันไปลองของกับลูกสามสี่ห้าหกโอ้โหหกนัดเฮ้ยถ้าเราออกเป็นขี้เมื่อกี้เนี่ยโอ้ยไม่น่าจะถึงหกนัดนะบอกเลย เฮ้ยใช้หน่อย skill หนึ่งเนี่ยโอ้โหเราใช้ skill หนึ่งครั้งแรกในชีวิตโอ้โห skill หนึ่ง ดูดูดูตายตายสามสี่ห้าตายโอ้โหโอ้โหตายโอ้โหพ่อหนุ่มเอ้ยพ่อหนุ่มน้อยโอ้พ่อหนุ่มน้อย สี่ห้าหกเจ็ดแปดขอซูมหน่อยเถอะ ตายโอ้โหในบ้านก็ยังตายอ่ะพี่น้องเอ้ยให้เอาไงอ่ะพี่น้อง เอาดิเอาเอาค่าบอเลยเอาค่าบอเลยค่าบอเลยค่าบอค่าบอเลยโอ้ย สุดๆไปเลยว่ะ โอ้โหก็ยามยามยามเข้าไปยิงในบ้านเลยครับเข้าไปยิงในบ้านเลยยามยามยาม เฮ้ยมันกดกันป้อมว่ะไอ้สารเลวตายอยู่ดีน้องบอกเลยพวกโง่โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ sniper ของเรานะครับโคตรโหดเลยตัวนี้บอกเลยซอยทีๆยิงยิงไกลๆเนี่ยยังชอบเลยนะครับสำหรับสกอร์ อี พี นี้นะก็อยู่ที่ ยี่สิบสองนะครับตายศูนย์นะครับ assist สี่นะครับเราฆ่าไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวนะคิดดูดิครับนะสำหรับการเล่น sniper ก็ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเย่วู้ฮู้